เราจะครองแผ่นดินโดยทำรัฐประหารนะมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วมันหลายครั้งแล้วนะมันหลายครั้งแล้ว นะคะ พอทำรัฐประหารเสร็จก็ เซ็นให้ ถูกต้อง <laughs> ถ้าไหนประชาชนไม่ยอมพนองเลือดเยอะอะออกประเทศไปก่อนนะกลับมาก็บวชภิกษุมานะแล้วก็ในหลวงก็ไปเยี่ยมที่วัดนั่นน่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำอะไรคนรู้ทันหมดแล้วนะแล้วร10ก็จะทำตามมันแน่ รู้นะรู้ทันนะจะบอกให้แต่คนเขาไม่กล้าพูดกันพอพูดแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ พวกคุณผิดกฎหมายนะคะแล้วตอนนี้เยอรมันเขาก็ตรวจสอบแล้วค่ะว่าตั้ง เขาเข้ามาอยู่รัชกาลที่10เนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศ เยอรมันทำประเทศเยอรมันเป็นฐานทัพหรือเปล่า ไว้บัญชาการหรือเปล่าเพราะมันมีกฎหมายคุ้มครองเขาไง ใช่ไหมคะกฎหมายคุ้มครองทางการทูต แต่ถ้าเขาตรวจเช็คได้ว่าตรงนั้นใช้ประเทศที่มีเสรีประชาธิปไตยแผ่อำนาจเผด็จการไปในประเทศของตัวเอง หรือสั่งสังหารประชาชน ไม่ต้องบอกนะ ว่าอะไรคืออะไร นะจ๊ะ